ตอนนี้มาว่ากันถึงการตายครั้งที่สาม ว่ากันรัดๆเลยนะ ตอนนี้ฉันอายุสามสิบเก้าปี แต่เข้าสี่สิบ เอางี้แล้วกัน ฉันบวชพรรษาที่สิบเก้า อายุอย่าว่ามันตรงนักเลยนะ เอาพรรษาดีกว่า พรรษาที่สิบเก้า ปลายปี เลยพรรษาที่สิบเก้ามาแล้ว จะเข้าพรรษาที่ยี่สิบ ฉันสร้างเป็นการใหญ่ หลังจากตอนนี้ฟื้นมาแล้ว ฉันก็นวดใหญ่ มันห่างกันหลายปี วัดใหญ่สร้างทีละสามวัดสี่วัดพร้อมๆกัน ปีสุดท้ายนั่น หลวงพ่อปานท่านมาบอกก่อนหน้าเหมือนกันนะ ท่านบอกว่าอีกสามปีคุณจะป่วยหนัก งานก่อสร้างทั้งหมดขอให้เบาตัว ฉันเลยเอาใหญ่เลย ไปห้ามฉันเข้าก็เหมือนกับยุ ฉันน่ะมันบวมๆอย่างนี้แหละนะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา ฉันนึกว่าถ้ามันจะตายแล้วให้มันตายด้วยดี อย่าให้เงินมันขังมากเลย มันรวยมาก กลัวมันจะชวนเดินทางไปหาเทวทัต มันจะมีค่าพาหนะไปหาเทวทัต ฉันก็ฟัดหนัก ฟัดเสียเป็นหนี้เขาเป็นล้านๆ ตอนนั้นไม่ใช่หนี้เป็นแสนอย่างสมัยนี้ เป็นหนี้เป็นล้านนะ ปีหนึ่งปีหนึ่งถึงล้านบาท เลยกว่าล้านบาทก็มี แต่น่าอัศจรรย์ ไม่ทราบว่าชาวบ้านชาวเมือง เขามีศรัทธามาช่วยกันได้ยังไง แต่ละปีหมดไปได้ นี่แปลกจัง อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ตานี้มาถึงปีนั้น โรคที่ฉันเป็น ฉันรู้สึกว่ามันเป็นไม่มาก ฉันสร้างโบสถ์สองหลังควบ พอฝังลูกนิมิตแล้ว ปีเดียวแหละ ฝังลูกนิมิต เริ่มตั้งโบสถ์เมษายน แล้วรุ่งถึงเมษายนอีกที ฉันก็ฝังลูกนิมิตครบปีพอดี หลังจากนั้น ฉันก็เดินพาเหรดเข้าโรงพยาบาลทหารเรือ แล้วหลังจากนั้นไปแล้ว อาการป่วยก็ปรากฏ มันไม่หนักไม่หนา ตอนป่วยอยู่นี่สิแปลก พอถึงสองทุ่ม จวนจะสองทุ่ม ท้องมันแน่นขึ้นมาทุกวัน เสียดอืด กลางวันมันไม่เป็นไร แต่ว่าจวนสองทุ่ม มันเล่นงานฉันทุกวัน มันเสียด มันอืด ป่วยคราวนี้ ฉันรู้ตัวว่าฉันแก่แล้ว ฉันคิดว่าการป่วยคราวนี้ ฉันตายแน่ ฉันคิดเลยนะ ว่าฉันตายแน่ ฉันไม่อยู่แล้ว อารมณ์ของฉันตอนนั้น ลูกหลานฟังแล้วจำให้ดีนะ มันเป็นของสำคัญที่สุด ซึ่งฉันเองก็ทำแบบโง่ๆ ฉันไม่ได้คิดอะไรมากหรอก แล้วฉันก็คิดว่าตามธรรมดา คนตายเอาอะไรไปไม่ได้เลย หมายความว่าทรัพย์สินต่างๆ ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ คราวนี้ฉันคิดว่าฉันตายแน่ ฉันตั้งใจว่าฉันตายเลย ไม่ใช่ว่าฉันจะฆ่าตัวฉันหรอก ฉันคิดว่าฉันไม่รอดแน่ เพราะอาการทางร่างกายฉันมันถูกทรมานมามาก ฉันอดฉันทนมาหลายปี มันกระช่องกระแช่งมาหลายปี ไปไหนก็ไปด้วยกำลังใจแท้ๆ กำลังกายจริงๆไม่ไหว ฉันตัดสินใจอย่างนี้ จะพูดให้ฟัง ฟังให้ดีนะ ฉันคิดว่าหนึ่ง ฉันไม่มีพ่อ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นอกตัญญู ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันคิดว่าถ้าความตายมันจะเกิดขึ้น พ่อก็ดี แม่ก็ดี พี่ก็ดี น้องก็ดี ญาติก็ดี เพื่อนฝูงก็ตาม ไม่มีใครช่วยเราได้ ไม่มีใครจะมายับยั้งความตายได้ ทรัพย์สินต่างๆก็ดี ไม่สามารถยับยั้งความตายได้ เวลานี้เราเป็นคนไม่มีอะไร เพราะว่าร่างกายมันกำลังจะพัง ถ้าหากว่ามันพังเสียแล้ว อะไรเราที่เราจะยึดเอามาได้ แม้แต่ร่างกายเราก็เอาไปไม่ได้ ยังต้องปล่อยให้มันเน่า มันกองจมดิน ฉันมีความรู้สึกอย่างนี้ แล้วก็เลยทำใจเป็นคนว่าง หมายความว่าฉันเป็นคนไม่มีอะไร ฉันเป็นคนไม่มีพันธะ หาพันธะใดๆไม่ได้ทั้งหมด ฉันไม่เอาจิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรทั้งหมด เวลาใครเข้ามาพูดเรื่องทรัพย์สินก็ดี พูดเรื่องบุคคลก็ตาม ฉันบอกฉันไม่มีหรอก อย่ามายุ่งกับฉันนะ เวลานี้ฉันป่วย และฉันกำลังจะตาย แกมาเยี่ยมไข้ฉัน แกควรจะพูดได้อย่างเดียวว่า ฉันน่ะใกล้จะตายหรือยัง ทุกขเวทนามันดีขึ้นหรือบรรเทาลง แกจะมาพูดเรื่องทรัพย์สินเรื่องใครต่อใครนะ ฉันไม่เอาด้วย จิตฉันปล่อยว่างๆจริงๆสองวัน ฉันทำตนเป็นคนสบาย นึกอยู่เสมอว่า ไม่ช้ามันก็พังแล้ว ในเมื่อมันจะพัง ฉันไม่เอามันอีก ฉันเข็ดมันเต็มที ฉันปรนเปรอมันมามาก ฉันเลี้ยงมันมามาก ร่างกายนี่นะ ยาก็หาให้ ข้าวก็หาให้กิน ขนมก็หาให้ จะเอาอะไร ฉันหาให้ทุกอย่าง มันไม่ยอมดีสักที มันทรุดลงเรื่อยไป ฉันคิด นับในใจว่าเมื่อไหร่จะพังหนอ มันอยากพังก็พัง พอถึงคืนวันที่สาม ใกล้จะสองทุ่ม ฉันเรียกจ่าพยาบาลเข้ามาให้ไขเตียง ดูเหมือนว่าจะชื่อจ่าเอกพยุง เวลานี้คงจะเป็นนายทหารไปแล้ว มันนานมาแล้วนี่ ให้แกไขเตียงให้นั่ง แล้วจุดธูปจุดเทียนแล้วฉันก็นั่ง ฉันเริ่มตั้งท่าว่าเวลานี้มันใกล้จะเสียดอีกแล้ว มันมาทุกวัน เวลานี้ฉันจะตั้งท่าสู้มันก่อน มันจะเสียดหรือไม่เสียดก็ตาม ฉันจะสู้มันก่อน ฉันก็เลยตั้งท่าสู้มัน เอาจิตทำสมาธิ จับอานาปานุสติกรรมฐาน แล้วก็ปรงขันธ์ห้า คือร่างกายมันจะพัง เราไม่ต้องการมันอีก ทรัพย์สินของเราไม่มี ญาติพี่น้องไม่มี พ่อแม่ไม่มี ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี นอกจากคุณพระรัตนตรัย เวลานี้เราต้องการคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ธรรมใดที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้ว เราต้องการเห็นธรรมนั้น คิดในใจอย่างนี้ ลูกหลานฟังแล้วจำให้ดีนะ แค่นี้แหละ ฉันคิดเท่านี้เอง ฉันไม่ได้ทำอะไรมากหรอก ประเดี๋ยวเวลาสองทุ่มตรง ก็ปรากฏว่ามีพรหมองค์หนึ่งมายืนอยู่ข้างหน้าฉัน แสงสว่างมาก มีความสวยสดงดงามมาก บอกว่าสมเด็จให้ไปเฝ้า ก็เดินตามแกไป แล้วออกจากตัว รู้สึกว่าร่างกายของฉันสวย สวยปลั่งเลยคราวนี้ สวยกว่าตายสองครั้งนั้นมาก มันสวยบอกไม่ถูก มีความบางกว่า มีความเบากว่า เครื่องประดับประดาก็สวยสดงดงามบอกไม่ถูก แกพาเดินลัดเลาะ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่หก ตั้งแต่พรหมชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ยี่สิบ หมายความว่ารูปประพรหมสิบหกชั้น กับอรูปประพรหมอีกสี่ชั้น รวมเป็นยี่สิบ ไปหมด พอผ่านพรหมชั้นที่สิบหกแล้ว แกไม่ไป แกชี้ทางให้ไป ตอนไปตอนต้นฉันไปสบาย เดินกระปรี้กระเปร่าแบบสบาย แต่ทว่าพอเลยพรหมชั้นที่สิบหกไป คล้ายๆกับคนที่ไม่มีแรง ร่างกายมันโผเพไปหมด เหมือนกับคนรื้อไข้ใหม่ๆ แล้วก็ตื่นนอนใหม่ๆ รื้อไข้ใหม่ๆด้วย ตื่นนอนใหม่ๆด้วย เหนื่อยหนักๆด้วย ร่างกายมันไม่มีอย่างนั้น เดินกระช่องกระแช่ง กระช่องกระแช่งไป เป้เปปะปะ แต่ไม่ไปก็ไม่ได้ ท้าวมหาพรหมท่านให้ไป เมื่อไปแล้ว ก็ปรากฏว่า ไปเจอสถานที่แห่งหนึ่ง มีกำแพงสี่เหลี่ยม มีซุ้มประตูเป็นที่เข้า แล้วก็มีกำแพง มันคล้ายแก้วผสมทอง พื้นที่เดินเหมือนแก้วผสมทอง เข้าไปเจอหอระฆังหลังหนึ่ง มีอาคารอยู่สามหลังใหญ่มาก สวยบอกไม่ถูก สว่างไสวมาก วิจิตรการตาบอกไม่ถูก มองไปทางด้านทิศตะวันออก เห็นมีสระโบกขรณี แล้วก็มีแท่นแก้ว มีต้นไม้แก้ว ฉันเห็นมันเป็นวัด ตอนนั้นรู้สึกว่ามันวัดอะไร มันสวยจริงๆ ไม่เคยเห็น เงียบสงัดหาคนไม่ได้ มองไปมองมาไม่มีใคร แต่ความชุ่มชื่น ความสบายมันเกิดแก่จิตบอกไม่ถูก อากาศเย็นกำลังสบาย มีความสุข เลยนอนอยู่ที่หอระฆัง พอนอนที่หอระฆัง ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตอนนั้นไม่มีประตูเข้า พอท่านเดินมาถึงกำแพง กำแพงมันก็ขาดออก หดตัวเข้าไป ท่านก็ผ่านกำแพง แล้วกำแพงมันก็ชนติดกัน ท่านเดินมาที่ฉัน ในใจก็นึกว่า พระพุทธเจ้าพระองค์นี้เคยเห็นบ่อย พอท่านมาถึงฉัน ฉันก็ลงจากเชิงหอระฆัง ท่านก็นั่งแทน แล้วฉันก็กราบ ท่านถามว่าสัพพเกสี เธอคิดหรือไม่ว่าชาตินี้ เธอจะมานิพพานได้ ฉันแปลกใจเรื่องนิพพานนี่นะ เพราะว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ ฉันเลยกราบทูลท่านว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยคิด พระพุทธเจ้าค่ะ ท่านถามว่าทำไม ฉันเลยตอบว่า เขาบอกว่านิพพานศูนย์ ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบว่านิพพานอยู่ที่ไหน ก็เลยไม่คิดว่าจะไป คิดอย่างเดียวว่า ถ้าตายแล้วไม่ต้องการขันธ์ห้า ไม่ต้องการความเกิดอีก ท่านก็เลยเรียกว่า สัพพเกสี ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ก็กราบทูลท่านว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ถามต่อไปว่า พรหมชั้นที่สิบหกนะ เธอเห็นแล้วหรือยัง บอกว่าพรหมชั้นที่สิบหก ข้าพระพุทธเจ้ามาเที่ยวเป็นปกติ พระพุทธเจ้าค่ะ รู้จักดี ท่านถามว่านี่เขาเรียกว่าพรหมชั้นที่สิบหกใช่ไหม ก็ตอบว่าไม่ใช่ เพราะว่าเลยมาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านจึงได้บอกว่า ตรงนี้นะเขาเรียกว่านิพพาน พอเลยชั้นที่สิบหกเข้ามา เขาเรียกว่านิพพาน ก็แปลกใจถามว่า เห็นครูบาอาจารย์ท่านสอนว่านิพพานศูนย์อย่างไรเล่า พระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ บอกว่าคนที่เขาเขียนว่านิพพานศูนย์น่ะ เขาไม่เคยเห็นนิพพานนะ สัมภเกสีนะ เวลานี้เธอเห็นแล้ว แล้วเธอคิดไหมเล่าว่าชาตินี้ เธอจะมานิพพานได้ ตอนนั้นกำลังใจมันไม่มี ก็ยืนยันว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยคิดว่าจะมาได้พระพุทธเจ้าข้า ท่านจึงนิมิตไม้ขึ้นสิบท่อน เป็นไม้ลำบองแค่ศอกบางๆ แล้ววางไว้ แล้วท่านบอกว่าพระที่จะมานิพพานได้ เขายกไม้อันนี้ขึ้น แล้วท่านก็เรียกพระมาเก้าองค์ พระไม่รู้มาจากไหน โผล่พรุบพับก็มาถึง ปรากฏว่าองค์ที่สาม หรือองค์ที่สี่จำไม่ค่อยได้ ดูเหมือนจะเป็นองค์ที่สี่ หรือองค์ที่สาม จะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อาจารย์ฉัน แต่ละองค์พอท่านเดินมาถึง ก็หยิบไม้ใส่บา แบกเบาๆ แล้วเดินไปสบายๆ หลวงพ่อปานท่านเห็นหน้าฉัน ท่านมองยิ้มยิ้ม แล้วท่านหยิบไม้ แล้วท่านเดินผ่านไป พอเก้าองค์เดินผ่านไปหมดแล้ว ท่านสั่งว่า อีกท่อนหนึ่งเป็นของเธอ นึกในใจว่าฉันยกไม่ไหว ฉันคิดในใจนะ ว่าฉันยกไม่ไหวนะ แต่ว่าเกรงใจท่าน จะต้องยก ก็เข้าไปยกไม้ ตั้งท่ายักแย่ยักยัน แต่ว่าพอยกเข้าจริงๆ พอจับแล้ว ปรากฏว่าไม้เบามาก เบาเหมือนเศษกระดาษเช็ดมือเช็ดปากชิ้นเดียวที่ติดอยู่ที่มือ ฉันมีกำลังขึ้นมาทันที เอาใส่บาเดินตามพระไป พอเดินไปได้ประมาณสิบเก้าท่านเรียกกลับมา บอกว่าสัมภเกสี วางไม้ก่อนลูก วางไว้ก่อนนะ เธอยังไปไม่ได้ วิปัสสนาญาณของเธอยังอ่อน เธอทราบแล้วใช่ไหม ว่าวิปัสสนาญาณอ่อน บอกว่าข้าพระพุทธเจ้าทราบแล้วพระพุทธเจ้าข้า ท่านถามว่าทำไมไม่เร่งรัด บอกว่าเคยคิดว่าจะมาแค่พรหม ตั้งใจไว้ว่าจะมาแค่พรหม ไม่เคยคิดว่าจะมานิพพานได้ ท่านเลยบอกว่า กลับไปนะสัมภเกสี กลับไป ไปฝึกวิปัสสนาญาณให้เข้มแข็ง หลังจากนี้เป็นต้นไป เวลาสี่ทุ่มตรง ถ้ามีแขกอยู่ ก็จงเลิกรับแขก เข้าที่นอนบูชาพระ ฉันจะไปสอนอริยสัจจนกว่าเธอจะได้ผล กลับไปปฏิบัติตามนั้น แล้วจงอย่าลืมนะ อารมณ์ที่เธอคิดนั่นเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ หมายความว่าการที่จะมานิพพานได้ ที่เธอคิดว่าเธอน่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูงทรัพย์สินต่างๆ ไม่สามารถจะช่วยเธอได้ เมื่อเธอจะตาย ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์คือคุณพระรัตนตรัย แล้วเธอไม่ต้องการร่างกาย เพราะมันป่วยไข้ไม่สบาย มีความทุกข์อยู่เสมอ ขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่ต้องการอีก อันนี้เป็นอารมณ์ของอรหันต์ คนทุกคน ถ้าภาวนาอย่างนี้เป็นอารมณ์แล้ว มานิพพานได้ทุกคน เท่านี้แหละ แล้วท่านก็ส่งกลับ ปรากฏว่าฟื้น เรื่องราวข้างล่างไม่ต้องบอกกัน ว่าอะไรเป็นอะไร เอาละบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ฉันพูดเรื่องของหลวงพ่อปานมาก็นาน แต่บางทีก็มีอะไรแทรก ความประสงค์ของฉันก็จะเล่าให้ลูกหลานฟัง ว่าถึงการตายวาระที่หนึ่ง วาระที่สอง วาระที่สาม จะให้รู้ว่าการตายของคนเราจริงๆ ก็มีสภาพเหมือนความฝัน แล้วก็ความตายนี่มันเป็นของธรรมดา ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่า สัตว์โลกทั้งหมดเกิดเท่าไรตายเท่านั้น ไม่มีสัตว์หรือว่าคนไหนจะไม่ตาย ความตายนี่นะ เป็นกีฬาของชีวิต หมายความว่าคนเรานี่นะ ไม่ได้ท้อแท้ต่อความตาย เห็นความตายเป็นเครื่องเล่นคล้ายกีฬา ความจริง จิตของเรานั้นอาจจะหวาดหวั่น แต่ว่าร่างกายของเรานั้น มันเดินเข้าหาความตาย แล้วเราก็หนีไม่พ้น ขอบรรดาลูกหลานทุกคนที่ฟังเรื่องราวของหลวงพ่อปานที่ฉันเล่ามา มันเป็นสาระบ้าง ไม่เป็นสาระบ้าง เมื่อฟังแล้วก็อย่าถือเอาไปเป็นตำรับตำรานะ เพราะว่ามันเป็นมุมหนึ่งของพระรุ่นกระจิ๋วที่เขาทิ้งมุมหนึ่งของพระพุทธศาสนา เขาไม่ครบทุกมุม เห็นนู่นนิด เห็นนี่หน่อย และเอามาเล่าให้ฟัง อย่าเอาเรื่องนี้ไปเกี่ยวกับชาวบ้านเขา ถ้าเขาพูดอะไรผิดไปกว่านั้นละก็ อย่าเถียงกับเขา ปล่อยเขา ถ้าเราอยากจะรู้ตามความเป็นจริง ลูกหลานที่รัก พยายามฝึกทิพจักขุญาณให้ปรากฏ วิธีฝึกทิพจักขุญาณนี่เป็นของไม่ยาก จับภาพพระ หรือภาพแสงสว่าง หรือภาพไฟ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ เป็นลูกแก้วก็ได้ เวลาหลับตานึกถึงภาพนั้น แล้วตั้งอารมณ์ให้ทรงอยู่ ทำอย่างนี้เสมอๆ แล้วไม่ต้องคิดอะไรหมด เมื่อจิตมันปรากฏเป็นสมาธิดีแล้ว ความรู้สึกทางจิตมันเกิดขึ้น คำว่าทิพจักขุญาณนี่ ไม่ใช่ตาเนื้อ เป็นทิพย์ คือความรู้สึกทางจิตนั้นมันเกิดขึ้น รู้คล้ายๆกับตามองเห็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าทิพจักขุญาณ เอาละลูกหลานที่รัก เวลานี้ก็สมควรแล้ว พูดมาก็นานหลายชั่วโมง หลายวัน เออ วันที่พูดเป็นวันที่ สิบห้า มกราคม อันเป็นวันสุดท้าย พศสองห้าหนึ่งห้า จะได้จำไว้ว่าฉันพูดเมื่อไร เวลาที่ลงมือพูดคือ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เวลานี้ก็พอสมควรแล้วนะ ฉันก็จะขอลาลูกหลานนะ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาลูกหลานที่รักทุกคน สวัสดี ตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับหนังสือเสียงประวัติหลวงพ่อปาน หนังสือเล่มนี้เนี่ย เป็นหนังสือที่จุดประกายความเข้าใจในศาสนาพุทธของผม ซึ่งผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่ครั้งที่มีโอกาสได้ไปบวชเรียนครับ และเมื่อผมอยากทำช่องเกี่ยวกับเรื่องเล่าธรรมะ ก็เลยอยากเอาหนังสือเล่มนี้มาเล่าเป็นเรื่องแรกครับ และเมื่อผมได้ทำไปแล้วระยะหนึ่ง ก็กลับทำให้ผมทราบว่า เนื้อหาส่วนใหญ่ของหนังสือเล่มนี้นั้น ได้ถอดมาจากเทปเสียงที่หลวงพ่อบันทึกเอาไว้ ซึ่งเทปที่เป็นเสียงจริงๆของหลวงพ่อก็น่าจะยังมีให้ฟังอยู่ครับ แต่ผมก็ตั้งใจว่าในเมื่อทำแล้วก็อยากจะทำให้จบครับ แล้วผมก็หวังว่า หนังสือเสียงประวัติหลวงพ่อปานโดยคมในธรรมทั้ง หกสิบสอง ตอนนี้ จะเป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้คนเข้าถึงพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น และหันมาสนใจปฏิบัติในทาน ศีล และภาวนา สืบสานศาสนาพุทธให้อยู่คู่กับสังคมไทยไปจนสิ้นพุทธกาล สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังหนังสือเสียงธรรมะชุดนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีโอกาสได้สร้างบุญและกุศล และได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของชีวิต จวบจนเข้าถึงพระนิพพาน